รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะ พามาชมเรื่องราวดีๆของตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันค่ะ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ขึ้นชื่อเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินเส้นทางธรรมชาติ เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพบกับทุ่งโปรงทองกว้างๆสุดลูกหูลูกตาที่เมื่อสะท้อนแสงแดดแล้วค่ะ ดูเป็นสีเหลืองทองสวยงาม จุดนี้แหละที่สามารถถ่ายรูปได้รัวๆ ใครที่กำลังหาที่ชมวิวสวยๆ ลมพัดเย็นๆ แนะนำค่ะมากันที่นี่เลยนะคะ สะพานประแสสิน อีกหนึ่งจุดเช็คอินค่ะ เมื่อไปเยือนปากน้ำประแสแล้วไม่ควรพลาด จุดที่จะสามารถมองเห็นชุมชนปากน้ำประแส สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะ และทะเลกว้างๆ ได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ
ประแส เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระยองอีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งมีท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาตินะฮะมีมีมีหลายจุด นะฮะ จุดที่หนึ่งก็คือ ทุ่งพงทองจุดที่สองก็คืออนุสรณ์เรือหลวงประแส จุดที่สามก็คือ ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร จุดที่สี่ก็คือลูกมรดก ต้นตะเคียนใหญ่ห้าร้อยปีของในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับก็กราบเรียน พ่อแม่พี่น้องที่จะเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ประแสเนี่ยเป็นท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่โดยเฉพาะอนุสรณ์เรือหลวงประแสของเราแล้วก็ ป่าชายเลนที่ ปล่อยอากาศดีให้พวกท่านหายใจก็คือปล่อยออกซิเจนแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุ้งหอยปูปลา อาหารการกินในตำบลปากน้ำประแสเนี่ยเป็นของสดซึ่งชาวประมงพื้นบ้านนะฮะได้ไปทำการประมงแล้วก็นำมาขายที่เหลือก็ทำเป็นของแห้งเป็นกายของฝากเพราะฉะนั้นประแสนี่พร้อมทั้งแหล่งท่องเที่ยวพร้อมทั้งอาหารทะเลสดก็กลับ เรียนพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ไกลๆมาเที่ยวประแสก็จะไม่ผิดหวัง
อนุสรณ์เรือหลวงประแสเป็นเรือขนาดใหญ่ค่ะที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ปากน้ำประแส เรือหลวงลำนี้นะคะเป็นเรือที่ปลดประจำการแล้วจากการทำภารกิจมากมายเปิดให้เข้าชมด้านในด้วยค่ะสามารถที่จะเดินเล่นถ่ายรูปและชมวิวทะเลจากมุมสูงของตัวเรือได้อีกด้วย สถานที่สำคัญของชุมชนที่นี่นะคะก็คือวัดตะเคียนงามค่ะวัดสำคัญในชุมชนที่มีความโดดเด่นตรงที่ต้นตะเคียนใหญ่อายุกว่าห้าร้อยปีอายุขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงความสูงใหญ่นะคะต้นตะเคียนถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัดแห่งนี้ค่ะอีกทั้งภายในวัดตะเคียนงามยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนให้ชาวบ้านและผู้ที่มาเยือนค่ะได้กราบไหว้สักการะกันอีกด้วย
วันนี้เราได้จัด งาน กระตุ้นเศรษฐกิจของตำบลปากน้ำประแสของเราซึ่งเมื่อสัก สามสี่เดือนที่แล้วก็จัดเป็นครั้งหนึ่งแล้วก็นับว่า กระตุ้นเศรษฐกิจดีประชาชนได้ขายของขายอาหารพื้นบ้านขายของแห้งพื้นบ้านก็ได้รับ ความ การท่องเที่ยวอย่างเต็มที่โดยเฉพาะวันนี้ที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือรายการทำอาหารแข่งกันทำอาหารพื้นบ้านของตำบลปากน้ำประแสของเราวันนี้นะครับก็ กราบขอบพระคุณช่องสิบเอ็ดนะที่ได้ติดตามแล้วก็ทำข่าวให้เราอยู่ตลอดนะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเพราะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวภาคตะวันออกอย่าลืมนะครับประแสไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะเพียงแต่สองร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็เรามีบ้านพักโฮมสเตย์ดีๆนะครับบรรยากาศดีบ้านพักโฮมสเตย์ริมคลองบ้านพักโฮมสเตย์ริมทะเลก็มีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านมาที่นี่แล้วรูทการท่องเที่ยวของเราสี่แห่งนี้ก็พอดีวันหนึ่งเพราะนั้นก็กราบเรียน นักท่องเที่ยวผู้ชมและผู้ฟังนะให้มาเที่ยวประแสของเราครับ
แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งค่ะที่ไม่ควรพลาดนะคะก็คือศาลกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยค่ะผู้ทรงเป็นที่เคารพนับถือของชาวเรือไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะคะพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือค่ะและก่อนที่ชาวประมงจะออกเรือไปหาปลาก็จะต้องมากราบสักการะขอพรจากท่านให้อยู่รอดปลอดภัยและเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
แหล่งสำคัญที่จะลืมเสียไม่ได้อีกแหล่งหนึ่งก็คือ ประเพณีผ้าป่ากลางน้ำของเรา ซึ่งเราจัดทุกปีนะฮะในวันลอยกระทงเป็นวันสำคัญนะครับแล้วก็มีแข่งขันเรือพายมีประกวดแฟนซี นะครับเรือแฟนซีแล้วก็มีประกวดนางงามเทศบาลตำบลปากน้ำประแสถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ของปู่ย่าตายายที่ทำไว้ให้คนรุ่นหลังเทศบาลตำบลปากน้ำประแสขอเชิญนะครับนักท่องเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือได้มาเที่ยว แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสได้ลงไปทอดผ้าผ้าป่ากลางน้ำของเรา ซึ่งที่ไหนไม่มีตกกลางคืนเรามีชักผ้าป่าตามบ้านเรือนอีกอันนั้นเป็นประเพณีล้ำค่าที่ ปู่ย่าตายายได้ได้นำมาให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้สืบทอดกันมาเนื่องจากเราเราจัดงานบ่อยนะเป็นงานกระตุ้นเศรษฐกิจมันเป็นงานท่องเที่ยว ชิมอาหารของดีปากน้ำประแสเพราะนั้นก็ต้องใช้ชุมชนในตำบลปากน้ำประแสของเราก็กราบขอบพระคุณชุมชนทุกท่านนะฮะที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับมาทำผิดอาหารแล้วก็ทำอย่างดีเลยเพราะคนประแสมือหนักอยู่แล้วแล้วก็ หัวใจก็หนักด้วยเพราะฉะนั้นกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะฮะนักท่องเที่ยวทั้งหลายเท่า มาชิมอาหารของคนประแสแล้วก็จะไม่ผิดหวังเพราะคนประแสทุ่มทั้งกำลังใจกำลังกายแล้วก็ของสดๆจากทะเลเอามาให้ท่านรับประทานกันอย่างเต็มที่ครับ
กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารเมนูท้องถิ่นกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็จะมีลีลาการทำอาหารเลิศรสด้วยรสมือคนประแสแท้ๆ แต่เอ๊ะจะเป็นแบบไหนนะ เราไปชมกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานนะครับผ่านไปแล้วนะครับห้านาที
ผัดเปรี้ยวหวานมีเฉพาะในปากน้ำประแสนะคะ ใช้เส้นใหญ่ต้องใช้เส้นใหญ่เท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องคะน้าแล้วก็ด้วยถั่วงอกสดๆ แล้วมันต้องมีน้ำซอสที่เขาก็ใส่เออเย็นตาโฟเนี่ยเรามาใส่ผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรา แต่ไปเที่ยวที่ไหนแล้วแต่ไม่มีนะคะผัดเปรี้ยวหวานมีที่นี่ที่เดียว ไปสั่งผัดเปรี้ยวหวานที่อื่นก็ได้เป็นผัดผัก แต่ที่เนี่ยรับรองอร่อยค่ะ
ผมจ่าเอกอภิชาติบุญช่วยสุข ตำแหน่งรองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลปากน้ำประแส วันนี้เทศบาลตำบลปากน้ำประแส นะครับโดยท่านนายกชัยรัตน์เอื้อตระกูลนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำประแสนะครับก็ได้จัดโครงการ ชิมอาหารทานของดีดนตรีดังที่เรือหลวงประแสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้ภาคกลางวันนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบโมงเช้าก็จะมีการแข่งขันทำอาหารพื้นบ้านของตำบลปากน้ำประแส นะครับซึ่งอาหารพื้นบ้านนี้เป็นอาหารที่ประจำถิ่น นะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันก็เป็นคนในพื้นถิ่นนะครับเมนูที่เราใช้ในการแข่งขันก็คือ หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน สอง ต้มส้มปลากระพง และ สาม หอยตลับผัดชา ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมาจากทะเลบ้านเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นหอยตลับไม่ว่าเป็นปลากระพงนะครับทุกอย่างแล้วก็เป็นอาหารพื้นที่ของที่นี่นะครับหาทานได้เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับท่านนายกได้เล็งเห็นว่า อย่าต้องการ ประชาสัมพันธ์อาหารของประแสให้กับประชาชนทั่วไปได้รู้จัก จึงทำการแข่งขันแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ สื่อออกไปว่า อาหารแบบนี้หากินได้ที่ประแสที่เดียวเท่านั้น นะครับวันนี้นะครับมีการแข่งขันนะครับมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสิบทีมนะครับซึ่งสิบทีมนี้ก็คือร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ตำบลปากน้ำประแสทั้งหมดเลย นะครับก็มาแข่งขันกันซึ่งตามแต่ละร้านเนี่ยก็มีทำเมนูนี้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว แต่เรามาการันตีว่าร้านไหน ที่รสชาติที่จะอร่อยที่สุดดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะนำการันตีนี้ไปติดที่ร้านนั้นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็ประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศหนึ่งรางวัลนะครับอันดับรองอันดับหนึ่งรองอันดับสองแล้วก็รางวัลชมเชยเสร็จแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มา ทราบข่าวว่ามีการแข่งขันสามเมนูนี้อยากจะทานนะครับอยากจะทานจะหาทานได้ที่ไหนนะครับก็แจ้งเลยว่าหาทานได้ทุกร้านที่อยู่ในตำบลปากน้ำประแส เพราะทุกร้านจะทำเมนูนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะทานร้านที่มันอร่อยสุด ก็ต้องร้านที่มาประกวดในวันนี้และได้รับรางวัลกลับไป แต่ร้านอื่นๆนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่อร่อยนะครับแต่ว่าอาจจะสู้นิดหน่อยอาจจะแพ้เรื่องของ ความสวยงาม วัตถุดิบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารับรองได้ว่าอร่อยทุกร้าน แล้วปีหน้าเราก็จะแข่งขันแบบนี้อีก เพื่อที่จะยืนยันการันตีว่าทุกร้านนะครับมีความอร่อยแตกต่างกันไปเท่ากันทุกร้านนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้กับพี่น้อง ใกล้เคียงนะครับมาเยี่ยมชม ตำบลปากน้ำประแสนะครับแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยๆนะครับอาหารพื้นถิ่นซึ่งหาทานไม่ได้ในพื้นที่อื่นนะครับก็ขอเชิญชวนครับผมที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าให้ร้านค้าแต่ละร้านค้าเนี่ยเขาตื่นตัว นะครับตื่นตัวได้พัฒนาฝีมือนะครับถ้าเราไม่จัดอะไรให้เป็นการแข่งขันเลยเขาก็จะรักษามาตรฐานของเขาแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราจัดการแข่งขันเขาก็จะเพิ่มมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของทั้งวัตถุดิบเรื่องของรสชาติเรื่องความสะอาดนะครับเพื่อว่าปีหน้าเราจัดการแข่งขันใหม่ เขาจะได้รางวัลอีกก็เป็นการันตีว่าเขา อร่อยแล้วก็สะอาด นะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าให้เขาพัฒนาฝีมือขึ้นไปในการทำอาหารพื้นถิ่นครับ
โอ้โหท่านนายกครับ สุดยอด ขวัญเริ่มมาแล้วนะครับ
มากันอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ไกลจากเรือหลวงประแสค่ะ หลบร้อนมาทานอาหารเมนูท้องถิ่นกันดีกว่าค่ะ อาหารชาวบ้านแบบคนระยองแท้ๆ ร้านอยู่ติดกับแพขึ้นปลานะคะ พอชาวประมงได้ปลาก็จะส่งปลาเข้าร้านทำอาหารขายได้ทันที ร้านนี้จึงชื่อว่าบ้านปลาค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราคือเอ่อเราเราเคยคุยกับพี่คนนึงที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันเขาบอกว่าเขาเคยมาปากน้ำประแสในปากน้ำประแสไม่มีอะไรเลยไม่มีร้านอาหารให้ทานผ่านมาก็ก็ก็เลยไม่อยากเข้ามาแล้วเพราะว่าเข้ามาหาอาหารทานยากเราเราก็เลยมีความคิดว่าเรามีเราเราทำปลากระตักอยู่แล้วเราเอ่ออยากมาเปิดร้านกาแฟแล้วก็เอาปลากระตักที่เราทำอยู่เอาเอามาขายการคิดเมนูของเราเราคิดก่อนว่าในชุมชนเรามีวัตถุดิบอะไรและเราค่อยมาคิดเมนูตามทีหลังเอ่ออย่างข้าวผัดโคตรปูในชุมชนของเรามีอวนปูแล้วก็มีคนแกะปูอยู่ค่ะเราก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมา ก็มีเรือเล็กเรือชายฝั่ง ที่ชุมชนแถวเนี้ยออกออกเรือแล้วก็ได้มาทุกวันสดๆน้องที่ช่วยทำร้านอ่ะเขาบอกว่าต้องมีอาหารด้วยเราก็คุยกับสามีว่าเราต้องไปเรียนทำอาหารที่ไหน คิดไปคิดมาสามีบอกว่าเอาอาหารที่เราทำกินในบ้านทุกวันนี่แหละให้เป็นอาหารพื้นบ้านแล้วก็ คนมาเที่ยวจะได้ชิมเมนูของของชาวปากน้ำประแสว่าว่าอาหารพื้นบ้านของชาวปากน้ำประแสได้ทานอะไรกัน ค่ะก็เลย ในร้านเราส่วนมากจะเป็นเมนูที่ที่เราทำทานคนในปากน้ำประแสทำทานกันแทบทุกบ้านนะคะ อาหารในร้านเราอ่ะเราเราจะเน้นความสะอาดเพราะว่าคุณแม่ของเราลูกของเราก็ทานที่นี่เราเราทำอาหารให้ลูกค้าทาน ทุก ทุกจานเราก็ ทำให้เหมือนคุณแม่ทานลูกทานคือคุณเข้ามา รสชาติอาหารอาจจะไม่ถูกใจทุกคนแต่เราอ่ะสามารถ รับรองได้เลยว่า คุณก็ได้ความสะอาดกลับไปแน่นอนค่ะเพราะว่าเราใส่ใจตรงนี้เราเน้นตรงนี้ค่ะ นอกจากอาหารที่มีหลากหลายแล้วก็มีของฝากมีปลากระตักในปากน้ำประแสจะมีคนทำปลากระตักอ่ะกันหลายเจ้าจนคนที่ต้องการหาซื้อปลากระตัก สามรสเนี่ยต้องเข้ามาในปากน้ำประแสใครนึกถึง ปลากระตักต้องนึกถึงปากน้ำประแสค่ะ ค่ะและปลากระตักนี่เราก็ทำเองแล้วก็มีขนมปั้นสิบเราสอนให้ชุมชนทำ เราตั้งใจจะทำขนมปั้นสิบให้เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของตำบลปากน้ำประแส ขนมปั้นสิบของเรามีลักษณะแตกต่างจากที่อื่นคือเราเน้นใส่เนื้อปลาแน่นๆและเนื้อปลาอย่างเดียวเลยค่ะไม่มีส่วนอื่นผสมเลยและเราตั้งใจจะทำให้ ชาวบ้านมีรายได้ตรงนี้ ถ้าถ้ามาที่ปากน้ำประแส เราขอเชิญชวนให้เข้ามาร้านบ้านปลามีทั้งอาหาร ของฝากขนมกาแฟ อยู่ก่อนถึงเรือรบประมาณสองร้อยเมตร
ปิดท้ายกันที่รีสอร์ทเล็กๆ สไตล์แกลมปิ้ง ที่พักบรรยากาศธรรมชาติ เอนกายเอนใจพักผ่อนสบายๆ เสมือนนอนอยู่บ้านกันเลยทีเดียวค่ะ รีสอร์ทยังใกล้ทะเลแหลมแม่พิมพ์อีกด้วย
ดีค่ะอ้อนะคะเอ่ออ้อเป็นเจ้าของ Go Glamping ค่ะอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่เอ่อคิดว่ามีเป็นโรงแรมแนว eco รุ่นใหม่ดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นโรงแรมที่อ้อสร้างขึ้นมาแล้วก็เบียดเบียนธรรมชาติน้อยที่สุดนะคะพยายามจะทำเป็นสไตล์ glamping คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ารีสอร์ทหรือว่าการกางเต็นท์นะคะมันมันคือมันคือคำเดียวคือคำว่า camping แต่จริงๆแล้วคำว่า glamping ก็มีอยู่ค่ะ glamping ก็คือเป็นเต็นท์หรูเต็นท์ติดแอร์เต็นท์ที่คุณสามารถไปพักแล้วก็นอนได้สบายค่ะอันนี้แหละค่ะก็คือเป็นต้นกำเนิดของการเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมที่นี่ค่ะทุกครั้งที่มีลูกค้าเข้ามานะคะสิ่งแรกเลยคือเหมือน first impression ที่เราจะเจอกันเลยนะคะก็คือที่นี่จะต้อนรับกันแบบครอบครัวนะคะแล้วก็บรรยากาศที่ลูกค้าหรือว่าทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึงคือจะเป็นโรงแรมที่เป็นสไตล์แคมปิ้งแต่ว่ามีความสะดวกสบายแบบ glamping คือเหมือนไม่แตกต่างจากการนอนโรงแรมห้าดาวเลยค่ะคือคุณสามารถเดินเข้ามาแล้วใช้ชีวิตกับธรรมชาติได้ในอารมณ์แบบเหมือนเหมือนเหมือนคุณได้ใช้ธรรมชาติแบบสบายแบบนี้ค่ะแบบหนูมองว่าเหมือนคนรุ่นใหม่หลายๆคนบางคนอาจจะกลัวการที่จะ เปิดตัวเองกับธรรมชาตินะคะ อาจจะต้องเริ่มต้นการอยู่กับธรรมชาติแบบที่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากเกินไปตั้งใจที่จะออกแบบ ที่นี่มาด้วยจากตัวหนูเลยค่ะจากสิ่งที่หนูคิดว่าเป็นสิ่งที่หนูชอบทุกอย่างทุกรายละเอียดที่นี่แม้กระทั่ง หญ้าคาจากต้นไม้ตำแหน่งทางเดินคือหนูมองว่าหนูทำมาด้วยใจลูกค้าที่เดินมาถึงคือคุณจะต้องสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความของความที่ว่ามันน่าอยู่และมันอบอุ่น หนูเชื่อว่าเวลาเราไปสถานที่ไหนแล้วแล้วที่นั้นถูกออกแบบมาด้วยความรู้สึกมันมาถึงแล้วคือคุณจะรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกอยู่อะค่ะที่นี่จะเป็นสไตล์ glamping ค่ะก็คือเป็นสไตล์แคมป์ซึ่งหนูมองว่าสไตล์เนี้ยเป็นสไตล์ที่เข้ากับวิถีชีวิตคนได้ได้ค่อนข้างง่ายที่สุดอะค่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนอะอยากจะเข้าถึงธรรมชาติอยากจะอยู่กับธรรมชาติแต่บางทีก็อาจจะติดที่ว่าประเทศไทยเนาะอากาศร้อนมีความร้อนมีแดดมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราห่างเหินธรรมชาติออกไปโดยที่ เราเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราอยู่ในห้องแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเราไม่เคยเอามือออกไปโดนแดดโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรเลยแต่บางทีพวกนี้มีวิตามินมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่มากมายเลยคือมันเป็นการเหมือนหลอกคนนะคะว่าคุณคุณมาสบายก่อนนะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะเสพธรรมชาติได้แบบที่คุณไม่รู้ตัวนั่นก็คือการมา glamping อะค่ะอยู่เต็นท์แบบสบายๆสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องอยากจะรูดซิปเต็นท์ออกมานั่งแล้วก็สูดอากาศได้มองแสงแดดได้รับลมหนูมองว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะที่ที่เหมือนมอบให้เพื่อนลูกค้าก็คือเพื่อนเพื่อนมนุษย์ที่มาถึงปุ๊บหนูก็อยากจะคุยอยากจะรู้ว่ามาจากไหนคะทำอะไรมาพี่ทำกิจการอะไรพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมหรือพี่ช่วยอะไรหนูได้มั้งมันมันเป็นเหมือนที่ตรงนี้เป็นทำเพื่อมาเจอกันมากกว่า เพื่อได้คุยอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ที่นี่ก็คือจะมีอาหาร มีอาหารแล้วก็จะมี อ่า มีอาหารจะเป็นหมูกระทะนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม แล้วก็ด้วยความที่ตรงเนี้ยค่ะเป็นรีสอร์ทสไตล์แคมปิ้งนะคะ คือแต่ด้วยความที่ที่ตรงเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากทะเลมาก ตรงเนี้ยห่างจากทะเลอ่ะ หนึ่งจุดแปด กิโล ตอนที่อ้อตัดสินใจที่ว่าจะมาซื้อที่แปลงนี้ แล้วก็จะมาทำตรงเนี้ยให้เป็นรีสอร์ท คืออ้อตั้งใจว่า อยากจะทำบ้านอยู่ เราอยากลูกชายอยากจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆทะเล อ้อก็มองว่าอืมดีมากเลยถ้าเราได้มีบ้านใกล้ทะเลแล้วเราได้ปั่นจักรยานไปเที่ยวทะเล เราได้เล่นทะเลด้วยกัน ก็เลยทำให้โรงแรมที่เนี่ยค่ะมีจักรยาน เราเลือกจักรยานสองที่นั่ง จักรยานสี่ที่นั่ง เลือกมาเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเวลาคุณมาพักเนี่ยหนึ่งกิจกรรมก็คือสามารถปั่นจักรยานไปเที่ยวได้ เป็นการออกกำลังกาย เป็นการสูดอากาศ และสุดท้ายปลายทางเหมือนเส้นชัยอะค่ะ คือทะเลมันกว้าง มันสวย มันสดชื่นค่ะ จักรยานเนี่ยให้ลูกค้าปั่นฟรีเลยค่ะ คือลูกค้าที่มาเช็คอินปั่นฟรี สองที่นั่งกับสี่ที่นั่งค่ะ โดยรวมธรรมชาติตรงนี้นะคะ ที่ที่อ้อมมองอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าจะมาและสัมผัสได้เลยคือ เวลาที่ลูกค้ามาถึงลูกค้าจะชอบตื่นเต้นกับสิ่งที่ตัวเองได้ขับรถผ่านเข้ามามาก ลูกค้าต้องถามว่า โอ้โห แถวนี้มันเป็นสวนผลไม้เหรอ มันมีทุเรียนเป็นลูกๆ แล้วต้นเป็นยังไง หน้าตาลูกที่ใหญ่อยู่บนต้นเป็นยังไง ลูกค้าจะต้องตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มาล่างมาเล่ามาถามตลอดว่า อ๋อแถวนี้คือสวนทุเรียนใช่ไหม มีเงาะด้วย มีอะไร คือโดยแวดล้อมเนี่ยมันมันมีสวนผลไม้ เป็นธรรมชาติท่ามกลางคำว่าระยองจริงๆค่ะ ผลไม้ ทะเล แล้วก็มีวิถีชีวิตของคนชาวประมง คือมันมันครบผสมผสานกันหมด อาหารอร่อย และใกล้ๆก็จะมีสุนทรภู่ ซึ่งจากที่พักของอ้อเนี่ยคือปั่นจักรยานอ่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นนักปั่นนิดนึงนะ ต้องบอกว่าเป็นนักปั่นเพราะว่ามันจะเหนื่อยนิดนึง ก็คือสามารถไปสุนทรภู่ได้ หรือจะขับรถไปก็ได้ค่ะ คือใกล้ ก็จะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วระยองมีของดีของเด่นมากมาย มากจริงๆ คือเราเป็นเอกลักษณ์ด้วย สุนทรภู่มีที่ให้ถ่ายรูปให้เดินเล่นให้รำลึกถึงอะไรมากมาย ให้ได้เรียนรู้ถึงโลกจินตนาการอะไรเยอะแยะเลย อ้ออยากจะขอฝากนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าทุกท่านนะคะที่ที่ดูแล้วก็สนใจอยากจะมาเที่ยวระยองนะคะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่าให้มาเที่ยวที่นี่มาพักที่นี่มาทานอาหารมาคาเฟ่ที่โกแกมปิ้งได้ค่ะ ที่นี่เรามีบริการตั้งแต่เครื่องดื่มอาหารจนถึงที่พักนะคะ แล้วก็ทุกท่านจะได้สัมผัสค่ะว่าธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวเรา แล้วก็เต็นท์ติดแอร์ไม่ได้ร้อนอย่างที่ทุกคนคิดค่ะสบายแน่นอนค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในชุมชนค่ะ เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่สืบสานกันมา เกิดเป็นเสน่ห์ชุมชนที่ยั่งยืน รอยยิ้มของผู้คน ความอบอุ่นที่ได้รับ ผสมผสานด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนนั้นติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ